เรียนท่านประธานกรรมการบริหาร อาจารย์พิริยาภรณ์ธรรมารักษ์ประธานในพิธี กระผมนายอาทิตย์รักษาเจ้าหน้าที่การตลาดและสื่อสารองค์กรสำนักบริหารองค์กรพิธีกรในพิธีไหว้ครูของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ภาคสมทบประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้ ก่อนที่จะเชิญผู้แทนนักศึกษากล่าวนำกล่าวคำไหว้ครูเป็นลำดับต่อจากนี้ เพื่อกระทำให้พิธีไหว้ครูในวันนี้สมบูรณ์และเป็นสิริมงคลยิ่ง กระผมใคร่ขออนุญาตกล่าวคำสรรเสริญกตัญญูตา บูชา บุคคลคุณภาพ ครูต้นแบบ จิตวิญญาณแห่งความเป็นครูของท่านผู้ให้กำเนิดวิทยาลัย กล่าวคือแม่ครูยุราอมาตยกุล ผู้เป็นคู่บุญ คู่ชีวิต คู่สร้างของครูเพทายอมาตยกุลผู้ให้กำเนิดวิทยาลัย เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ในนามโรงเรียนพนิชยการสันติราษฎร์ทุกวันนี้พวกเรายังคงคิดถึงท่านผู้เป็นครูต้นแบบ แม่ครูยุราอมาตยกุล ในฐานะเป็นปูชนียบุคคลของวิทยาลัย ผู้เพียบพร้อมด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู และจิตวิญญาณแห่งความเป็นแม่ของครู เหมาะแล้วสมแล้วที่พวกเราจะเรียกขานนามท่านด้วยความเคารพรักนับถือว่าแม่ครู กล่าวโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์แม่ครูยุราอามาตยกุล เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของSIBAวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ท่านได้ทุ่มเททำนุบำรุงพัฒนาโรงเรียนจนเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงผลิตบุคลากรคุณภาพสู่สังคมไทยเป็นเวลายาวนานถึง 63 ปี ในปัจจุบันโรงเรียนได้รับเลือกเป็นสถานศึกษาดีเด่นรางวัลพระราชทานระดับอุดมศึกษา นับเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่และความภาคภูมิใจของพวกเราชาวSIBA ในอดีตนั้นนอกจากท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมการอำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์แล้ว ท่านยังดำรงตำแหน่งนายกสโมสรลูกเสือกรุงเทพ นายกสมาคมร่วมใจเพื่อนอาสา ประธานชมรมกายบริหารชายบุญนาค ประธานมูลนิธิครูเพทายอมาตยกุลเพื่อกิจการลูกเสือและประธานมูลนิธิครูยุราอมาตยกุลเพื่อการศึกษาในชนบทและสงเคราะห์ผู้สูงอายุ แม่ครูยุราอมาตยกุล ทำงานมาตลอดชีวิต ไม่เคยหยุดอยู่นิ่งโดยรู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย ในวันนี้ท่านเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ ดำรงตนเป็นต้นแบบที่ดีแก่คนรุ่นหลัง เป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ประเสริฐ ลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ภรรยาที่ซื่อสัตย์อดทนและเข้มแข็งที่สุด มิตรที่มีน้ำใจไมตรีโอบอ้อมอารีต่อผองเพื่อน เจ้านายที่อบอุ่นของบริวาร ครูผู้มีอุดมการณ์เป็นที่รักและศรัทธาของศิษย์ เป็นคุณยายที่น่ารักของหลานๆและเป็นคุณแม่ดีเด่นของลูกๆจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูของแม่ครูยุราอมาตยกุล ได้แนบแน่นอยู่ในจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ของคณะ ท่านผู้บริหารยุคปัจจุบันทั้งสามท่าน ผู้เปรียบประดุจมนุษย์เทพผู้พิทักษ์รักษาพัฒนาต่อยอดSIBAวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตามลำดับยุคสมัยก้าวสู่ระดับสากล ทั้งหมดที่กล่าวนี้เป็นเพียงคุณสมบัติธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของคุณครูต้นแบบผู้แสนวิเศษของพวกเรา แม่ครูยุราอมาตยกุล ผู้สมควรได้รับการยกย่องเทิดทูนพิเศษ ปูชนียบุคคลแม่ครูผู้ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมดวงใจแห่งพวกเราชาวSIBAสถาบันสันติราษฎร์บริหารธุรกิจ คือแม่พิมพ์แบบอย่างทางชีวิต ดุจเข็มทิศชี้ทางอย่างเหมาะสม ศิษย์SIBAประนมกรน้อมกมล สุขเปี่ยมร้น วันทนา ปูชาครู เชิญนักศึกษาทุกคนยืนขึ้นครับ โปรดยืนขึ้นทุกคนนะครับ ระดับนี้ เรียนเชิญผู้แทนนักศึกษานางสาวแทนคุณขเกิงสุขนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 1/1 สาขาการบัญชี นำกล่าวคำไหว้ครูเรียนเชิญครับ ทุกคนประนมมือนะ
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ข้าขอประนบน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อี กวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ
ครับ
ปัญญาวุฒิงกะเร เต เต ทินนา เท นะมามิหัง
ลำดับนี้เรียนเชิญผู้แทนนักศึกษา นายภูรินทร์ตุ้มทองนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 3/1 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก นำกล่าวคำปฏิญาณเรียนเชิญครับ
ขอให้นักศึกษาทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ ในพระอุปถัมภ์ ขอตั้งปณิธาน และปฏิญาณตน ต่อคณาจารย์ในที่ประชุมแห่งนี้ว่า ข้อ 1 ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าพเจ้า จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ด้วยความอุตสาหะ เชื่อฟังคำสั่งสอน ของอาจารย์ จะเคารพ และปฏิบัติ ตามกฎระเบียบของวิทยาลัย ข้อ 3 ข้าพเจ้า จะอุทิศตัว บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ต่อวิทยาลัย และส่วนรวม ข้อ 4 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตนต่อครู อาจารย์ ด้วยความเคารพ เทิดทูน และผดุงเกียรติคุณ ของวิทยาลัยแห่งนี้สืบไป
นักศึกษาทุกคนโปรดนั่งลง แบบนี้ขอเรียนเชิญผู้แทนนักศึกษาแต่ละห้อง นำผ่านดอกไม้ธูปเทียน มาเบื้องหน้าท่านประธานในพิธีและคณะผู้บริหารและคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับพาน ซึ่งประดับด้วยดอกไม้ธูปเทียน ล้วนเกิดจากจิตใจที่กตัญญู ของศิษย์นะครับที่จะได้ กราบนำบูชาคุณครู ท่านผู้หนึ่งกล่าวว่า ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง จึงขอมอบเพลงนี้มาบูชาพระคุณครู กับขอเรียนเชิญผู้แทนนักศึกษานะครับตามที่ได้ซักซ้อมกัน ด้วยความเรียบร้อยนะเบื้องหน้า ท่านผู้บริหารนะครับวันนี้ ท่านประธานกรรมการบริหาร อาจารย์พิริยาภรณ์ธรรมรัตน์ประธานพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยดร.เบญจมาภรณ์คุณรังสี รองประธานกรรมการบริหารอาจารย์จัตราพรหันษาวงศ์และคณาจารย์ทุกท่าน ได้ รอง มาเป็นสักขีพยานเป็นสิริมงคลนะครับที่จะรับการไหว้ครูของศิษย์SIBAทุกคนนะ